สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าว SNRU News กับดิฉันออนปริยาสินอยู่ และทีมข่าว SNRU News ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้ สถาบันวิจัยและพัฒนาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำฐานข้อมูลหมู่บ้านหรือชุมชน เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2564 ที่ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา อาคาร 10 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สถาบันวิจัยและพัฒนาจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำฐานข้อมูลหมู่บ้านหรือชุมชน Village Profile เพื่อส่งเสริมทักษะและเกิดการบูรณาการศาสตร์ของบุคลากรในการขับเคลื่อนงานวิจัยและบริการวิชาการ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กาญจนาวงศ์สวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและประกันคุณภาพ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และอาจารย์ดร.นิภาพรชนะมาน รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน ตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้มีโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หรือโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย ทำหน้าที่เป็น System Integrator ทำให้เกิดการจ้างงานประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่ และนักศึกษา ให้มีงานทำและฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชน เกิดการพัฒนาตามปัญหาและตามความต้องการของชุมชนนั้น มีทั้งหมด 16 เป้าหมาย 14 ตัวชี้วัดระดับตำบล ซึ่งตัวชี้วัดในโครงการนี้ คือโจทย์การพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาความยากจน และส่งเสริมทักษะและเกิดการบูรณาการศาสตร์ ในการขับเคลื่อนและประยุกต์ใช้ ทั้งงานวิจัยและงานบริการวิชาการ ให้กับบุคลากรที่ได้รับหน้าที่ในการกำกับดูแลในแต่ละตำบล ใช้เป็นเครื่องมือและแนวทางการทำงาน เพื่อให้ทราบถึงศักยภาพของชุมชน ทุนเดิมของชุมชน และก่อเกิดเป็นประเด็นการพัฒนา การส่งเสริม การยกระดับ และการฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนได้ในลำดับต่อไป เครือข่ายนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการอาสาสอน กิจกรรมการอบรมพัฒนาทักษะอาสาสอน เครือข่ายนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โครงการอาสาสอน การพัฒนาทักษะอาสาสมัคร ช่วยเหลือการจัดการเรียนการสอน เพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทางสังคม กิจกรรมที่ 1 อบรมพัฒนาทักษะอาสาสอน ในวันที่ 14-15 มกราคม 2564 ณ ห้อง 844 อาคาร 8 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ไพศิษฐ์บริบูรณ์ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กล่าวเปิดกิจกรรม และดร.พสุธาโกมลมาน รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วยเครือข่ายนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครที่เข้าร่วม กิจกรรมการอบรมพัฒนาทักษะอาสาสอนในครั้งนี้ เป็นการพัฒนาความรู้ เพิ่มทักษะชีวิต ให้เยาวชนรู้เท่าทันสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ส่งเสริมกิจกรรมเรียนรู้นอกห้องเรียนของกลุ่มผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และเพื่อการผลิตสื่อเพื่อการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว จะสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อจะได้นำองค์ความรู้ไปเผยแพร่สู่ชุมชนของตนเองต่อไป สถาบันวิจัยและพัฒนาจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ เรื่องหลักการออกแบบรายละเอียดตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการแบบออนไลน์ เรื่องหลักการออกแบบรายละเอียดตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจ เพื่อตอบเป้าหมายของโครงการและแนวทางการเก็บข้อมูล ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม 2564 ที่ห้องประชุมสร้อยสุวรรณา อาคาร 10 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิจิตราสุจริต รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา กล่าวต้อนรับและชี้แจงวัตถุประสงค์ เป้าหมายของการอบรม ผ่านช่องทาง RDI SNRU Facebook Live และอาจารย์ดร.เดชรัตน์สุขกำเนิด นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บรรยายพิเศษผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ในหัวข้อ หลักการออกแบบรายละเอียด ตัวชี้วัด สู่การสร้างรูปธรรมในการดำเนินงาน ซึ่งประกอบด้วยประเด็นการเพิ่มรายได้ การลดรายได้ การหลุดพ้นจากกับดักความยากจน และการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
เต่างอยจังหวัดสกลนครค่ะ
และหัวข้อการออกแบบการเก็บข้อมูลในแต่ละตัวชี้วัด ในแต่ละโครงการเพื่อตอบเป้าหมายร่วมกัน
เนื่องจาก เสื่อที่เขาผลิตนั้น
โดยมีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยอาจารย์ และนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
รวมกลุ่มครับจัดตั้ง คล้ายกับการธนาคารมูลโคกระบือ
หมดเวลาของการรายงานข่าว SNRU News แล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ